ลูกเตะเต็มตีนจากฝ่ายสุคุเนะครับ แล้วก็โดนกัดคืน ใช่แล้วซูโม่โบราณมีท่าเตะครับ พงศาวดารเก่ามีบันทึกไว้อย่างชัดเจนว่าศึกระหว่างลูกถีบของชายสองคน มีการเตะอยู่ในซูโม่โบราณครับ หืออะไรกัน ตรงส้นเท้าของซุคุเนะมีรอยถูกบาดอยู่ครับ ปีศาจชัดเลยแจ็คเดอะริปเปอร์ โกโดเป็นวิชาที่น่ากลัวจริงๆใครมันจะคิดว่าโลกเราจะมีวิชาแบบนี้อยู่ด้วย โอ้ซุคุเนะซูโม่โบราณเปลี่ยนไปแล้วครับ โอ้ท่ายืนของเขาคือท่านั้นนั่นเอง ในซูโม่โบราณของคองโกเป็นคำแทนของเพชร ดังนั้นแล้วพวกเขาจึงขนานนามให้ริคิชิผู้แข็งแกร่งที่สุดว่าคองโกริคิชิครับ ท่ายืนนั้นมาจากซูโม่โบราณท่ายืนของคองโกริคิชิท่าสู้ที่แข็งแกร่งที่สุด ท่านั้นเลยท่าเดียวกับบิสเกตโอลิเวอร์ ตอนที่เขาสู้กับซูคุเนะ ซูคุเนะบุกแล้ว เออ โดนเต็มๆซัดเข้าไปจังๆที่กรามและกำปั้นเพชรก็ยังอยู่รอดปลอดภัยไม่บุบสลายครับ หยี เออ ตบไปอีกฉาดใหญ่โดยฮาริเตะอันเดือดดาลครับ แต่ยังไม่จบแค่นั้น ใครจะอยู่ใครจะไปทั้งคู่ต่างก็เข้าไปในตำแหน่งของตัวเองได้แล้วครับ